โอ้โหมาเอามือไปเทียบดูดิ ตัวใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่มาก
อันนี้โอ้ย
อุ้ย
หูหอยอินโด
จะบอกว่าใหญ่สุดที่เคยกินมาในชีวิตเลยนะคะทุกคนดูสิ
จริงๆเนี่ย
อันนี้เอาไปย่างเองต้องใช้ไฟประมาณไหนอะคะ
ไม่ต้องแรงมากพี่ไอเนี่ยแป๊บเดียว
อ๋อโอเคได้หมายถึงว่าแป๊บเดียวไหมใช่ไหมคะ
แป๊บเดียวไหม้ไม่ต้องกินเลยครับมา
ไม่เหลือแล้ว เขาบอกแล้วก็ไม่เหลือแล้วพี่ก็ไม่ได้กินแล้วเขาบอก
ทุกคนฮะเดี๋ยวมาดูข้างในครับว่าหอยแครงอินโดนีเซียกินครั้งแรกในชีวิตมันจะเป็นยังไงครับและแล้วก็ออกมาแบบ นี่โอ้โห
ใหญ่มาก
ใหญ่มากมาถือมันสลับแป้งเลยอ่ะ
ให้มามาเป็นนางฟ้าหรือนางยักษ์
อุ้ยอุ้ยเจอแน่นอนอ่ะมาเป็นยังไงเวลามาโมโหอะ
ยังไปลำไปเรื่อย
ทำไมมันไม่ค่อยเสิร์ฟวะเฮีย
อะไร
TikTok อะ
มันไม่ค่อยได้เป็นพนักงานไง
อุ้ย หืมหืมโทษโทษโทษมันตกใจ มันมันกระแทก
โอ้ยทุกคนนี่ฮะหอยแครงที่เราจะมาเอาวันนี้
ไม่ใช่
ทำไม
ป้าเข้าใจผิดแล้ววันนี้เรามากินปลาฉลามป้าจะทำหู
ปลาปลาฉลามมันกินได้เหรอพี่
ใช่ ป้าจะทำหูฉลามให้ป้ากินนะคะ
นี่คือปลาฉลามที่แบบว่ากินได้เลยใช่ไหม
ขาได้
ผัดฉ่าได้ด้วยเอาแล้วเปลี่ยนคลิปไหม <laughs> ทำปลาฉลามผัดฉ่าไม่ใช่เอาหอยแครงนี่ทุกคนหอยแครงที่เราจะมาเอานี้
อ๋อหอยแครง
จะบอกว่าปกติเราไม่เคยเห็นหอยแครงที่อยู่ในตู้แบบนี้นะคะ
ปกติจะอยู่ในถาด
เราเคยเห็นแบบอยู่ในถาดอยู่แล้วอะไรเงี้ยทุกคนแต่อันนี้คือหมายถึงดูดิ
เออแต่นี่คือแบบ สดจริงๆหยิบขึ้นมาให้ดูได้ไหมฮะพี่เขาควักขึ้นมาให้ดูว่าตัวใหญ่แค่ไหนถ้าตัวเล็กเอาลงไปเลยนะฮะ โอ้โหมาเอามือไปเทียบดูดิ ตัวใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่มาก
อันนี้โอ้ยมา
อุ้ย
<laughs> ชอบแกล้งอันนี้ขายโลเท่าไหร่ครับอันนี้
สามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบ
แต่ถ้าสั่งวันนี้
ลดเหลือสองร้อย <laughs> เอาเดี๋ยวช่วงมาต่อ <laughs> สามร้อยสี่สิบพี่เขาบอก <laughs> ตอนนี้อยู่ที่ตลาดธนบุรีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าจำได้นะเราพูดว่าเราจะทำหอยแครงเพราะหอยแครงเนี่ยมันใหญ่มากเราไม่เคยเจอที่ไหนแบบใหญ่แบบเนี้ย
ต้อง อันนี้คือหอยแครงหรือหอยคางคะ
ก็คือนี่คุยกับผมหรือเปล่าครับ
ไม่อันนี้ต้องบอกก่อนเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจผิดว่าแบบอันนี้มันคือหอยคางหรือเปล่าอันนี้เขาบอกว่า
เมื่อกี้พี่เขาบอกว่า
หอยแครงอินโดค่ะใช่
เอาเข้ามาจากอินโดเลยเหรอครับเฮ้ยวันนี้เราอินเตอร์กินหอยแครงอินโด
นั่งเครื่องมาจากอินโดนะจ๊ะ
นั่งเครื่องมาเลยครับวันนี้ หากันเลยครับไปเลยครับ
ขึ้นเครื่องมาเห็นไหมคนนั้นเขาบอก
ขึ้นเครื่องมาเลยเหรอเฮ้ยวันนี้เราอินเตอร์มากเลยกินหอยแครงขึ้นเครื่อง
import
import เลยนะอ่ะอ่ะพี่เลือกตัวใหญ่เลยครับโอ้โหทุกคนดูดิ ใหญ่มากอ่ะ โหหอยอินโด
จะบอกว่าใหญ่สุดที่เคยกินมาในชีวิตเลยนะคะทุกคนดูสิ
จริงๆ เนี่ย
วันนี้ให้เขาลวกให้เลยค่ะเพราะว่าเราอะลวกให้ดูเยอะมากแล้วทุกคน
หลายคลิปแล้ว
มันก็คือแบบแค่ตั้งน้ำร้อนแล้วใส่น้ำส้มสายชูแล้วก็ลวกตามแบบวินาทีที่เราชอบแต่ว่าวันนี้
เราจะลวกให้มันสุกเลยนะคะทุกคนเพราะว่าเราจะไปทำยำเกาหลีเพราะไม่งั้นเดี๋ยวน้องจะมี
วันนี้วันอะไรครับ
ทุกคนคือหันหน้าหนีหมดแล้วอะ
ชอบเล่นกับเขาอะครับผมขอโทษครับอันนี้เป็นปลาฉลามพันธุ์อะไรครับ
ใช่ไหมคะ
สามทรายครับ
จับให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
จับได้
ถ้าอยากดูเฉยๆ
อายา
โอ้อันนี้คือฉลามทราย
สัมผัสได้นะ
สัมผัสได้ด้วยม้าจับได้ด้วย
เอาไปเลี้ยงได้ไหมคะ
เอาไปเลี้ยงได้ผมแถมน้ำเค็มให้
เอา
หุ้ยแถม
แล้ว
ไปเลี้ยง
น้ำเค็มให้ด้วย
ลดราคาพิเศษให้ด้วย
โอ้โห
เฮ้ยบีบีต้องชอบแน่เลยอ่ะ
มันไม่กัดใช่ไหมครับอันนี้
อุ้ยอุ้ยจับได้ไหมอ่ะ
มันมันจับได้ใช่ไหมอุ้ยอุ้ยเนื้อมันเป็นทรายๆอ่ะ
ในป้าเขาจะ
ใช่
เนื้อมันเป็นแบบว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทราย
เนื้อมันจะไว้ เห็นเราเป็นอะไรอ่ะชอบแกล้งเราอ่ะทุกคน
ให้ทายดีกว่าว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่
ให้ผมทายนะตัวนี้ประมาณสี่สิบห้าบาท ได้ไหม
ฟ้ามันไม่ใช่ปลาดุกฟ้ามันไม่ใช่ปลาดุก
<laughs> ปลาดุกเท่าไหร่อ่ะ
แบงค์เทามีทอน
แบงค์เทามีโทน
แบงค์เทามีทอนแสดงว่าประมาณสัก
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ่า
ประมาณนั้นพี่
แน
โอ้้ตัวละประมาณพันหนึ่งอ่ะกลับลงไปเลยครับโอเคทุกคนหอยแครงวันนี้ที่เราจะเอากลับไปเราจะไปทำเมนูที่ชื่อว่ายำหอยแครงยักษ์ซอสเกาหลีแล้วไม่พอเราจะกินกับหอยเชลล์ย่างชีส
ซอสเกาหลีใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวหอยเชลล์เราต้องไปหาซื้ออีกอุ้ยหอยเชลล์เขาก็มี
เขามีค่ะซื้อที่นี่เลย
เอาเงินซื้อเลยไปเลือกเลยปะ
ได้ค่ะ
เอ้ยมีตอนแรกจะไปซื้อร้านอื่นโอ้โหนี่คือหอยเชลล์ขายเท่าไหร่ครับอันนี้
ขายร้อยยี่สิบ ขายให้ร้อย
โอ้โห
อะไรนะ
ปกติขายร้อยยี่สิบแต่ถ้าเราซื้อวันนี้ขายร้อยหกสิบ
งั้นไปซื้อพรุ่งนี้ได้ไหม
ประมาณนั้น
<laughs> ซื้อวันนี้ขายร้อยหกสิบ
หนึ่งร้อยบาทค่ะเขาลดให้
อ๋อหกตัวหกตัวหนึ่งร้อยบาท
ใช่อันนี้เอาไปย่างเองต้องใช้ไฟประมาณไหนอะคะ
ไม่ต้องแรงมากพี่ไอเนี่ยแป๊บเดียว
อ๋อโอเคได้หมายถึงว่าแป๊บเดียวไหมใช่ไหมคะ
แป๊บเดียวไม่ไม่ต้องกินเลยครับ
ก็ไม่เหลือเลย
ไม่เหลือแล้ว
<laughs> มา
เขาบอกแล้วก็ไม่เหลือแล้วพี่ก็ไม่ได้กินแล้วเขาบอก
พี่ก็มัดใหม่
เออแล้วพี่ก็มาซื้อใหม่เออขายของดีไว้วันนี้เอาสามแพ็คครับวันนี้ซื้อเยอะลดไหมครับ
ลดครับพี่
ลดเท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบ <laughs> แพงกว่าเดิมอีก
มีชีสให้ไหมคะ
อ่ะ
ถ้าพี่เอาผมก็ให้นะ
โอ้ย
โอ้ย <laughs> น่ารักว่ะถ้าพี่เอาผมก็ให้นะชีสอ่ะ
โอเค
สี่โลมันไม่ถึงขีดนะใส่เข้าไป
ปึ๊บ
สี่โลเกือบสองขีดใหญ่แค่ไหน
เกือบสองขีดสี่กิโลคิดกี่บาทครับสี่สามสิบสอง
พันสองครับพี่
โอ้โหถือว่า
ปัง
ปัง <laughs> ถือว่า
อยู่ในงบอยู่ในงบยังอยู่ในยบ
อยู่ในงบพันสองโอเคครับจัดการได้เลยครับพี่ร้านนี้ชื่อว่าร้านทะเลทรายซีฟู้ดอยู่ในตลาดสดธนบุรีซื้อแล้วเขาก็ทำให้เราด้วย
ใช่ค่ะ ใช่จะบอกว่าพนักงานร้านนี้น่ารักมากน่ารักทุกคน
น่ารักทุกคนจะบอกว่าร้านนี้ขายอาหารทะเลคือแบบว่าครบเครื่องหลากหลายมากมีทั้งหอยทั้งปูทั้งปลาทั้งกั้งกุ้งมังกรก็มีฮะทุกคน
ได้เลยค่ะ
แม้แต่ฉลามก็ยังขายฮะร้านนี้วัตถุดิบในวันนี้มีอะไรบ้างกลับไปดูที่บ้านครับไป และนี่คือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราจะทำในวันนี้ทุกคนโอ้โหหอยอินโดนีเซีย นี่ฮะเขาแกะมาให้ดูด้วยนะว่าหอยของเขาเนี่ยใหญ่จริงและให้แม่บุ๊กลองถือดู
ใหญ่มาก
ดูสิครับนี่ครั้งแรกเลยนะกินหอยอินโดนีเซียเนี่ย่โอ้โหใหญ่มากถ้าเปรียบเทียบกับหอยไทยก็เป็นหอยคลางว่ะ
ใช ใช่
แต่ว่าครั้งที่แล้วที่เราเคยทำอ่ะเป็นหอยคลางเนาะ
น่าจะใช่หอยคลางแล้วล่ะ
ใช่
แต่เนี่ยคือบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลยนะโอ้โห มาถือมันตลับแป้งเลยอะลองกินดูไหม
ใหญ่มากอะแต่งหน้า
<laughs> ไม่ใช่อันนั้นหอย ไม่ใช่ตลับแป้งเดี๋ยวเรามาแกะกันให้หมดเลย
อืม อือหือ
นี่มาลองแกะดูสิ นี่ฮะทุกคนเราให้เขาลวกมาเลยนะ
วันนี้เฮียกินสุกแล้ว เย้
ว้าว ระหว่างที่กำลังแกะหอยแครงฮะแม่บุ๊กไปรับน้องบีบีมาแล้วนี่สนุกไหมลูกเรียนวันนี้
อันหนึ่ง
ที่โรงเรียนมีข้าวอะไรกินครับวันนี้
มีแค่บีมือ
กินหมดไหมคะ
กินแบบแรกหมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยง
<laughs> ทำไมจริตกระก้านเป็นอย่างเงี้ย
ป้าและงง
ใครมองไอ้แรคคูนมองอยู่นู่นทุกคนครับเตรียมรับแรงกระแทก มาโดดมาแอนหนึ่งสองสามโอ้โห คิดถึงจังเลยอ่ะสวัสดีทุกคนก่อนสวัสดีทุกคนนะครับพวกเรา
สวัสดีค่ะครอบครัวตัวบีมีน้องบีบีกับเจ้าหมา
พวก แล้วป๊าป๊าหมาไปไหนคะ
ป้ามาก็มีด้วย
เออไปคิดถึงจังเลยอ่ะอืมไม่เจอตั้งครึ่งวันว้ายปากเหม็น <laughs> โอ้โหบีบีมาช่วยมาทำยำยำเกาหลีให้ป๊ากินได้ไหม
ได้
ได้ไหม
จอยก็ได้อยู่แล้วเต็มที่จอยก็ได้อยู่แล้วเต็มที่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปทำยำหอยแครงกันกัน
นี่ฮะทุกคนแกะหอยแครงอินโดนีเซียเสร็จเรียบร้อยครับตัวใหญ่มากนะครับน้องบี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 เรียนเสร็จกลับมาทำอะไรคะ
ทำคลิป
ทำคลิปให้ใครดูคะ
ให้ทุกคน
เออ
ไม่รอช้ามาเริ่มกันเลยค่ะ
อ๋อธุระเขาเยอะตอนนี้เขากำลังจะสอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยำเกาหลีหอยแครงเราต้องทำซอสก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บีบีครับซอสเกาหลีที่จะมายำหอยแครงใส่อะไรก่อนครับอย่างแรก
ซีอิ๊ว
เฮ้ยเขารู้ด้วยอ่ะอันนี้เป็นซีอิ๊วเกาหลีเลยเนาะไปเลยครับหนึ่งถ้วยครับนี
น้ำมันหนู่จะคน
ได้เลยค่ะตามด้วยอะไรคะ
เอาละเอาแล้วอยากใส่อะไรใส่เลยตามใจบี
ตามด้วยน้ำมันงา
โอเค
เออน้ำมันงาโอ้โหไปเลยครับหนึ่งถ้วยครับทุกคนจำสูตรนี้ให้ดีนะเป็นสูตรยำเกาหลีไม่ต้องยำหอยอย่างเดียวก็ได้เอาไปยำหมูยำปลายำอะไรได้หมดเลยแล้วตามด้วยอะไรคะ
ตามด้วยพริกค่ะ
เป็นพริกอะไรครับอันนี้
พริกป่นเกาหลีค่ะ
ใส่เลยครับหนึ่งถ้วยครับทุกคนอันนี้พริกป่นเกาหลีก็หาซื้อได้ที่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปและตามด้วย
น้ำตาลค่ะ
เป็นของโปรดของใครคะน้ำตาลนี้
บีบี
เออ
มาใส่เยอะๆเลย
โอ้ใส่เยอะๆเลยเหรอ
โอ้โห
โอเคทุกคนเราต้องเชื่อบีบีค่ะ
อ่าสูตรของเขานี่ทุกคนตอนนี้น้ำที่เราจะมายำนะฮะเริ่มมีสีสันแล้วและสิ่งที่ขาดไม่ได้นั้นก็คือ
ซอสเกาหลีค่ะ
ไปเลยครับซอสเกาหลีหนึ่งถ้วยครับนี่โอ้โห ต่อไปใส่อะไรคะ
ต้นหอมค่ะ
แล้วหอมไหมคะ
ต้องหอมเหรอลูก
เว้ย
ต้นหอมไม่ใช่ต้องหอมไปเลยครับต้นหอมหนึ่งถ้วยครับแล้วก็คนไปครับแบบนี้ต่อไปใส่อะไรคะ
หอมหัวใหญ่ค่ะ
หอมหัวใหญ่ซอยให้ละเอียดครับนี่แล้วก็คนไปเลย
เดี๋ยวบีบีทำมันให้เอง
ตอนนี้ครับน้ำยำของเราเริ่มได้ที่แล้วโอ้โห
บีบีต้องให้มันละลายก่อน
ถ้าเกิดไม่ละลายกินไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า
มันละลายเรียบร้อย
อ่าเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ
โอเคใส่อะไรคะ
งาคั่วค่ะ
อ่านี่ครับงาคั่วจะหอมๆครับหนึ่งถ้วยครับฝีมือน้องบีบีครับนี่
คุณแม่ช่วยค่ะ
ไม่เป็นไรบีบีช่วยเอง
เขาโตแล้วเขามีความคิดเป็นของตัวเองแล้วไม่เป็นไรทุกอย่าง
เสร็จ
เรียบ
ร้อย
ขอ
หนู
อะ
ญาติ
ไป
จาก
จาน
ก่อน
ครับผมบ๊ายบาย มาแล้วจ้ะทุกคนนี่คือเมนูหอยแครงอินโดนีเซียยำเกาหลีแน่สองชาติ <laughs> หอยแครงอินโดนีเซียยำเกาหลีขอโทษนะครับนะมีอะไรติดหัวอยู่ค่ะบีบีดูดิ
ผมงอกเหรอคะ
ขนนกเป็นขนนกจิ๋วดูดิบีบีมีปีกไง
เฮ้ย โอ้ยขอโทษนะคะขนหมา
อะไร ม้า คน
ไม่ใช่ค่ะที่แล้วขนกล้วยติดตรงนี้ไง
อุ้ยขอโทษนะคะขนแมว บีบีปีกสวยมากเลยบีบีจะเป็นอะไรครับวันนี้
เป็นนางฟ้า
เป็นนางฟ้า
อืม
เป็นนางฟ้าบาร์บี้
นางฟ้าบาร์บี้เหรอบีรู้จักไหมว่านางฟ้าคืออะไร
นางฟ้าคือ
หมามา
ใช่มาม่าคือนางฟ้าในใจของป้าส่วน
บีบีจะให้หมามาเป็นนางฟ้าหรือนางยักษ์
นางยักษ์
อุ้ยอุ้ย เจอแน่นอนอ่ะเจอเลยถ้าไม่พูดเป็นนางยักษ์เป็นไงป่ะ
นางฟ้านางฟ้า
ว่าไงคะลูก
เออมาม่าเป็นยังไงเวลามาม่าโมโหอ่ะ
ยังไปลำไปเรือ
<laughs> ยังปะลำปะเหลือ
จริง
หอยเชลล์ย่างชีสกำลังย่างอยู่นะฮะ
ปิดเทอมนี้หมามามีอะไรเซอร์ไพรส์บีบีนะคะ
เออมีอะไรเซอร์ไพรส์ด้วยทุกคนรอดูเลย
บีบีต้องชอบ ไม่ใช่
ไอโม่
บีบีจำที่พี่แป้งไปดูฮาโลวีนได้ไหมคะที่สิงคโปร์อะที่สวนสนุกอะค่ะ
จำได้
ป๊าป๊ากำลังจะพาบีบีไปเทศกาลฮาโลวีน
ไปไหม
ไป
ไปสิงคโปร์
แล้วแค่ทำอีกไหม
มีเครื่องบินด้วย
อุ้ยโอ้โหอู้แน่
หูอื้ออีกแล้วเหรอใครอยากไปยกมือขึ้น
เหงา
โอเค no แล้วบีบีอยู่บ้านคนเดียวเนาะเดี๋ยวป๊าป๊าไปกับมามานะ
อุ้ยแล้วพี่เจอพี่แป้งด้วย
<laughs> อยากเจอพี่แป้งอันนี้เป็นแฟนคลับพี่แป้งนะครับถ้าพี่แป้งดูอยู่ก็ว่างๆแวะมาหาน้องบีบีได้นะครับหรือว่าอยากเจอน้องบีบีเดี๋ยวพาไปหานะครับ
อุ้ยไฟอย่าพูดกับ
เขินเขินเขินอยากเจอพี่แป้งคนดูนี่ครับ
รักพี่โต
หอยแครงอินโดฮะใส่น้ำยำเกาหลีลงไป
ยังไงก็
หอยแครงมันกรึบมากเลยอะคือตัวเดียวเนี่ยสามารถอยู่ได้ยันพรุ่งนี้เลยนะ ตัวใหญ่มาก บีบีคิดว่าป้ากินฝามันได้ไหม
กินได้
กินได้เหรอ
ป้ากินสิ
ไม่ได้มันแข็งบี
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เออได้เลยเนี่ยอือหือ
ไข่เนี่ยเหรอ
อันนี้ไม่มีไข่ลูกมันเป็นหอยแครงล้วนๆเลยหอยแครงภาษาอังกฤษเรียกว่า
ห้อยขาดห้อยขาด
เอาหอยคางแต่ <laughs> เล่นตลกได้นะ หอยคางมาขอจุ่มซีฟู้ดบ้างนะทุกคน นี่ยำเกาหลีแล้วใส่ซีฟู้ดด้วย
ป้าหกแล้วเธอไปหมดแล้ว
อืม ต้องขอโทษลูกหืม
อร่อยอ่ะ
ทุกคนมันมีความกรึบมากกว่าหอยไทย
ใช่ค่ะ
มันมีความเต็มปากเต็มคำและที่สำคัญทุกคนตอนที่เรากำลังทำความสะอาดมันอะกำลังแกะออกมาไม่มีดินเลย
ใช่ค่ะ
เหมือนเขาเป็นหอยเลี้ยงบีบีหอยขึ้นเครื่องบินมาหาป้า
ทำไมห้างบินมาทำอะไรอ่ะ
มาจากอินโดนีเซีย
อินโดนีเซียอะไร
คือประเทศประเทศอินโดนีเซียลูกแล้วก็บินมาหาป้าเลยเพื่อให้ป้ากิน
โอ้ยเปาพูดไปเรื่อยแล้ว โอ้ยเปาพูดไปเรื่อยแล้ว
จริงๆเอามาจากอินโดจริงๆลูก
เอาจริงอินโดจริงลูก
ถ้าป๊าป๊าพูดอย่างนี้หนูจะไปนะ
อุ้ย
บีจะไปไหน
ที่ไดอาน่าอยู่ไงลูก
ไป
โอ้โหทุกคนคือมันตัวใหญ่แบบ
ฟ้ามันเต็มปากเต็มคำมากเลยค่ะ
อันนี้ดีมากทุกคนลองไปซื้อที่ตลาดธนบุรีเนาะ
เราต้องกินสูตรหมามาดู
ใส่อะไรอ่ะ
ใส่ใจค่ะ
ถ้า
อืม
ถ้าป๊าป๊าพูดอย่างนี้บีบีจะไปนู่นแล้วนะ
มีไม่ไปนะมาขอโทษนะอยู่กับป้านะ นี่ทุกคนจุ่มซีฟู้ดไปด้วยครับไอยำหอยแครงอ่ะที่เป็นเกาหลีอ่ะไม่ได้ไม่อร่อยนะทุกคนมันอร่อยทุกคนแต่พอใส่ซีฟู้ดเข้าไปแม่งเพิ่มความอร่อยเข้าไปอีกโอ้โหทุกคนดูแม่บุ๊กดิแป๊บเดียวผ่านไปครับ ห้าฝาจ้า มา
ป้าแมลงวันมาแล้วจ้า
จับ กินแมลงวันเลย
ตายเลย
เดี๋ยวนี้บีบีก็ชอบพูดติดอะไรปะ
จ้า
จ้าจ้าได้จ้า แล้ว
ปลาเครื่องบิน
เดี๋ยวเราจะไปสิงคโปร์ด้วยเครื่องคันนี้โอเคไหมไปไหมงั้นเดี๋ยวเราขึ้น
ได้
บีบี
ไปเลยตอนนี้ไป
เฮ้ยไปยังไม่ได้กินข้าวเลยเฮ้ยไปยังไม่ได้กินข้าวเลย
ทุกคนครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับนี่ฮะ หอยแครงอินโด นี่ โอ้โห
มาให้พี่แต๊กชิมด้วยนะคะเมื่อกี้
ดูดิ
พี่แต๊กบอกอร่อยมากเลยค่ะ
จริงป่ะ
ใช่ค่ะ
บีบี
เอาปลานั่งปลานั่ง้
ทุกคน โอ ยความเลยบีบีจะทำไปอย่างนี้ดิดูดิความทะเลนของเขาอะเงี้ยลุกปุ๊บบีบีดึงเก้าอี้ออกปั๊บเลยอะ นี่ต้องราดซีฟู้ดด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
มันจะแบบเข้มข้นแล้วที่สำคัญคือกินกับน้ำจิ้มหวานด้วยก็ได้ทุกคนนี่ครับตกลงเป็นยำหอยแครงเกาหลีหรือเป็นยำซีฟู้ดแล้วเนี่ย นี่ฮะทุกคนอ้าปากครับ
ปลาปีกย่างไหม
ปิดอะไรคะ
ปีกย่างของหนูเนี่ย
จะเอาปีกไปย่างอ่ากินได้เหรอกินได้เหรอมีกินก่อนไหมเดี๋ยวบาย่างให้
แล้วก็กิน
มา
โอ้ย
มามาเอาพี่ปองย่างได้ไหม
อืมเอาแมวย่างอ่ะ
ไม่ได้ไม่ฆ่าสัตว์นะไม่ฆ่าสัตว์นะ
โอ้โหเราไม่กล้าสัตว์นะถูกต้องทำไมถึงบีบีไม่ชอบฆ่าสัตว์ลูก
อืม
เพราะว่าบีบีสงสารเขาเพราะเราต้องปล่อยชีวิตเขาไปก่อน
อืม โอ้โหแล้วเวลาเราไปที่ถนนนะลูกเห็นคนขับรถมาเสร็จปุ๊บแล้วเจอรถหวอวอวี่วอบีต้องพูดว่าอะไรคะ
อืม
ปลอดภัยนะโชคดีนะ
อืมทุกคนครับนี่ฮะหอยเชลล์ย่างชีสแล้วชีสออกมาเป็นแบบนี้เลยอะเนี่ยจากบนเนี้ยทุกคนกำลังเดือดๆอยู่เลยเนี่ย
ป้าหนูรู้แล้ว
เฮ้ย
เอาเอาอันนี้กับอันนี้มาผสมกันไหม
เอาแล้วคน create มาแล้ว
อื
มาปะขอกินด้วยเอาอะไรผสมกันลูก
ม
หนูรู้แล้วลืมลืมจิ้มมันนั้นเลย
อ๋อต้องชิมนี่ด้วยใช่ไหม
อร่อยมาก
อร่อยไหมอืม
อือหือ
เดี๋ยวมาม่าถ่ายป้าหน่อยอ่ะ
มาพี่ถ่ายเอง
เออ
อ่าโอเคโอเค
พี่ถ่ายได้
ทุกคนบีบีถ่ายเองนะอ่ะ
มา
นี่ฮะบีบีถ่ายงานให้เฮียนะครับนี่หอยของเราเห็นหอยไหม
เห็น
เห็นนะเสร็จแล้วเราก็ราดน้ำจิ้มลงไปแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น่ากินไหมคะ
น่ากินค่ะ
อ่ะทุกคนนี่ครับ บีบีเป็นตากล้องดูสิ แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ ใช่ไหมแล้วก็พูดว่า
ชั่วไป
ชน
ไปไหน
อืม
อุ้ยอร่อยมากอ่ะ อุ้ยอุ้ย
ร้อน เอาปะเหรอ
อุ้ยหอยเชลล์นี่ทุกคนเฮียวางบนนี้ให้ดูนี่อย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็ราดน้ำจิ้มหวานลงไปอย่างเงี้ยน้ำจิ้มหวานอันเนี้ยถ้าอยากกินอ่ะสั่งซื้อได้ที่ไลน์แอดเลยคะ
ไปเอ๊ะ
นี่บ้านเราขายน้ำจิ้มหวานด้วยนะฮะ โอ้โหหมดแล้วอะ
เดี๋ยวมาปิ้งใหม่ค่ะ
ยังไงก็
มีอีกเหรอโอ้ยขอบคุณ
นี่ค่ะ
ยังไง
ค่ะ ทุกคนครับนี่ฮะ
ไหว
หอยเชลล์ของเราครับไปย่างชีสราดน้ำจิ้มด้วย
ไหว
เรามีเพิ่มจ้านี่มาเป็นถาดเลยครับวางลงมาจ้าและของแม่บุ๊คคือคนเดียวเลยนะครับนี่ฮะหอยเชลล์คนเดียวเลยครับนี่เสร็จปุ๊บราดอะไรครับอันนี้
กระเทียมค่ะ
เป็นกระเทียมแล้วก็มีเนยด้วยอ่าเขาเรียกว่าหอยเชลล์ย่างเนยกระเทียมย่างชีสด้วยโรยชีสลงไปแบบนี้ ฉ่ำๆเลยจ้านี่
มาลืมไปว่ามามีเรื่องหนึ่งอยากจะเล่าให้ทุกคนฟัง
น่ารักจัง เรื่องอะไรคะ
วันนั้นนะคะ
กับเฮียไปกินข้าวที่ร้านร้านหนึ่งแล้วเราป้อนข้าวลูกเราตอนแรกลูกเราก็ยังไม่ค่อยกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วโต๊ะข้างๆเขาอะมากับลูกชาย
อ่ะอ่ะอ่ะ ที่เขาว่าลูกเขาไม่กินข้าวใช่ไหม
อืมอืมใช่
อ๋อ ไม่คิดว่าจะมีแต่ในหนังในละครอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มาเคยเห็นคลิปคลิปหนึ่งที่เอาตุ๊กตามาฟาดอะที่ลูกเขากินข้าวอ่ะ
จังหวะ เออ ทุกคนเคยเห็นว่าคลิปที่แบบว่าเขาจะให้ลูกกินข้าวแต่เขาตุ๊กตามาฟาดอย่างเงี้ยปึ้ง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 แล้วลูกเขากินอ่ะรู้ไหมทุกคนวันนั้นอ่ะมาเล่า
ไม่ป๊าป๊าเล่าให้ฟังหน่อยป๊าเล่าสนุกเหรอ
กำลังกินข้าวกันอยู่เดี๋ยวจะเล่าต่อแม่บุ๊กเขาส่งไม้ต่อมา
อือหือ
แล้วตรงข้างอ่ะเขามาเขาดุลูกอ่ะ
ใช่ค่ะ
ก็แบบว่าบอกลูกอ่ะให้กินข้าวก็ดุเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไอเราก็ไม่ได้สนใจเลยนะก็ได้ยินแล้วแต่เสียงดังมากเลยแล้วก็กินข้าวกันไปปุ๊บหันมาเจอบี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 พูดอะไรกับมามะ
หนูกินข้าวหมาม้าหนูอยากกินข้าว
แล้วตาเขามองโต๊ะนั้นน่ะมาม่ามาม่าหนูกินข้าวหนูกินข้าวหนูกิน
หนูหิวไงหนูหิวไง
อ๋อหนูหิวเหรอคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ
บอลวราพิวบีวราพรนะคะ ทำไมมันต้องมีแก๊กเกิ๊กวะ
มันเหมือนทำอย่างเงี้ย
ทำยังไง บอลวราพิวบีวราพรนะคะ อย่างนี้เลยใช่ไหม
อืม
อืม
อุ้ยอุ้ยมีคนทำตาม
เฮ้ย ทำอะไรอะ
ไม่ได้ทำนะ
ลองชิมดู นี่ครับ
บีไปบ้านกบีได้ไหม
ได้สิได้เสมอแหละ
นี่หยิบมาแล้วก็ราดลงไปแบบนี้
ลาดเลย
อันนี้เฮียกินเอง
อันนี้ลาดเลยอันนี้ลาดลี
ว้าว ราดเลย
ลาดเลยลาดเลย
ราดราดลีอยู่ไหน
ช่วงนี้อาหารไม่ค่อยถึงค่ะ
อ่ะไม่ถึงอ่ะกินไปครับนี่ครับ
กิน กินได้นิดนิดหน่อยหน่อย
บิวหยิบกินเองเลยครับโอ้โหทุกคนดูดิ อือหือทุกคนครับนี่ฮะ
โอ้ my god
อือหื อ
โอ้โอ้โอ้ my god โอ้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  my god
มีหอยอะไรที่บิวไม่ชอบกินปะ
หืมนี่ไงหอยแครง
หอยแครงไม่ชอบกิน
เอางี้ เวลาที่คนถามว่าบิวไม่ค่อยกินอะไรถามว่าบิวกินอะไรบ้างจะง่ายกว่า
บิวกินอะไรบ้างจะง่ายกว่าอ่ะบิวกินอะไร
บิวกินหอยเชลล์หอยอูนิ
เออหอยเชลล์ อูนิกิน
กันในเกมแล้วก็หอยแมงภู่กินบ้าง
อ่า อืม
อืมแต่หอยแครง
หอยงวงช้าง
ทำไม หอยอันนี้ก็ไม่กินเนี่ยเนี่ยหอยเลือดเลือดอ่ะหอยแครง
รู้ป่ะนี่หอยแครงอะไร
หอยแครงคอง
หอยแครงคองอันนั้นหอยคองแครง อันนั้นขนม หอยแครงคองทุกคนครับเชิญแม่ครับ
ไม่เดี๋ยวโบมา
แม่นั่งก่อนครับอยากให้แม่กินหอยแครงอินโด
ไม่กิน
แม่พูดใหม่นะครับ
บ้าทำไมจับเลอะ
แม่พูดใหม่นะครับ
มันไม่กิน
ไปอยากให้แม่ลองดูอ่ะว่าทำมาให้แล้วอ่ะ
แล้วจะอ้วก
แม่ครับ
เฮ้ยแม่อะไรมันเร็วขนาดนั้น
กลับ
ยังนั่งอยู่บ้านกูอยู่เลยมันว่า
ไม่โอเคนี้กลับมาได้หรือเปล่าเฮียต้องปั๊บปัดไปเลย
ปาดาปากลับมาหาฉัน ที่ได้ไหม คนดี
มันมีของจริงผสมนะ สุธีว่าสนุกปะ
เขาสนุกกับเขามากเลยสุธีอ่ะมีความสุขมากเลยเฮียก็รู้สึกว่าสนุกกับเขาด้วย
คนนี้เฮียไปรับพี่นินปะ
ไปไหน อะไรไปไป
ธนินได้ยินแล้วนะว่าหลังมีอะไรไม่ต้องช่วยเฮียนะ
เฮียไม่ได้เป็นอะไรเลยครับ
แบบนี้แหละ
เฮียเป็นคนที่ห่วงเฮียที่สุดตอนนี้ทุกคนตอนที่เรานั่งกินอยู่
ถ้าไปถึงแล้วนักข่าวรอที่สนามบินไปค่ะ เฮียเห็นหรือยังคะนักข่าวมาที่บ้านโบค่ะ
เฮียเห็นแล้วครับ
โชว์ไม่อย่างเงี้ย
เฮียเห็นแล้วครับเฮียเห็นแล้วครับโบ
ลง TikTok เลยเหรอ
เอออะ
ทำไมมันไม่ค่อยเสิร์ฟวะเฮีย
อะไร
TikTok อะ
มันไม่ค่อยได้เป็นพนักงานไง
อุ้ย อุ้ย หืมหืมโทษโทษโทษมันตกใจ บ้านมันก็
เฮียขึ้นมาฉันนับไปทั้งทำไมล่ะเฮียขึ้นมาฉันนับไปทั้งทำไมล่ะ
ตอนนี้ทุกคนที่เรากินกันอยู่ตอนนี้นะธนินอยู่ที่
เกาหลี
เกาหลียังไม่ได้กลับมานะครับจะบอกให้แล้วจะบอกว่าอุ้ยมาขอโทษ อย่าสอกหัวเมียสอกหัวเมีย กึ้งเลยทำไมถ้าเห็นเร็วกว่านี้จะทำแรงกว่านี้
เราจะพูดจะพักเรื่อง
เราเล่นเราเล่น นี่ครับหอยเชลล์ย่างชีส อันนี้คือเฮียจะให้สุธีกินแต่เฮียขอกินก่อน
วิบ้านเราจะได้ไปสิงคโปร์แล้วเหรอวะ
เฮียเคยไปสิงคโปร์ปะ
แล้วต้องปุบปับทัวร์อย่างเงี้ย
เฮียเคยไปครั้งเดียว
ตอนไหนกับใคร
ไปภู เนี่ยแหละไอ้คำถามว่ากับใครเนี่ยแหละมันมันสำคัญตรงนี้แหละยังไม่เคยไปสิงคโปร์อ่ะยังไม่เคยไปสิงคโปร์อ่ะ
พูดไปเรื่อยดีนะเนี่ย
เฮียเคยไปทั้งชีวิตนี้ไปแค่สามประเทศ
อิตาลีเกาหลีญี่ปุ่นมีแค่นี้ที่เฮียเคยไปและจะเป็นสิงคโปร์อีกที่หนึ่งที่เฮียจะได้ไป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสุธีไม่ต้องจับครับ ไม่ร้อนครับ
อยากไปสวิตเซอร์แลนด์
อยากไปประเทศไหนที่สุดบิวกับโบอยากไปประเทศไหนที่สุดโบ
ชอบภูเขาอ่ะชอบภูเขาชอบน้ำหน้าน้ำหลังภูเขา
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์นี่คือเมืองนาฬิกาป่ะ
ไม่ใช่สวิตเซอร์แลนด์คือเมืองแห่งแบบ
ไม่หมายถึงว่าสิ่งที่เด่นๆอ่ะคือนาฬิกาสวิต
อันนั้นยี่ห้อป่ะ
อันนั้นอังกฤษไหมเหรอ หอนาฬิกา
ไม่มีใครมีความรู้เลย
เออตบเบาๆด้วยตบเบาๆด้วยนี่เป็นไงมีการตบเบาๆด้วยครับทุกคน และสิ่งที่เฮียจะป้อนสุธีอันหนึ่งคือ
แต่ที่ผมจะไปเนี่ยขอแค่มีแค่โบก็พอ
โอ้โห อันนี้ไม่หีแล้วอันนี้แม่งฮ่าฮ่าฮ่า
ลองไปเห็นมุมเขาทำงานกันเดี๋ยวบูจะแอบถ่ายให้ดูวันหลัง
คือการทำงานมันเป็นอย่างนี้แหละมันคือการคุยกันมันจะเป็นอย่างนี้แหละแต่สิ่งที่โบกำลังเป็นอย่างเงี้ยคือเขาเรียกว่าอะไรเป็นการกระตุ้นกันและกันกระตุ้นกันและกันเพื่ออะไรป่ะเพื่อให้ธุรกิจดำเนินต่อไปได้เว้ยจริงป่ะมันเหมือนกันอะไรป่ะ
วันหลังพาเฮียไปแล้วเฮียจะรู้ว่าธุรกิจจะดำเนินไม่ได้ไหม
มันเหมือนฟังกันไม่ได้ยินใช่ป่ะแบบอยู่ไกลกันไงเราก็ต้องตะโกนคุยกัน
ใช่
เฮ้ยเออ อย่างนี้ป่ะมันจะเป็นอย่างนี้อ๋อ
ไม่ นั่งอยู่ไง
อ๋อได้อย่างนี้เหรอไม่บางทีคนเราอาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้ยินก็ได้ไงก็เลยต้องเพิ่มเลเวลให้มัน
บาสจะ positive เหรอบาส
ตอนนี้ก็เป็นแบบว่าพ่อแง่แม่งอนนิดนึง <laughs> เฮ้ยลุกขึ้นมาอย่างนี้คืออาการอะไร
เด็กขี้อ้อนไง
อ้อนอะไรครับ
อ้อนตี
ตอนนี้โบได้ไปเรียบร้อยแล้วนะคุณโบไปไหนครับ
โบไปนอนฮะ
ไปที่ชอบที่ชอบ
<laughs> เฮียไปที่ช่องสวัสดีครับ
ขอบครับ
มีโอกาสได้ป้อนก็ต้องป้อนไว้
อร่อยมาก
อุ้ยแล้วจะไปไหนอะ
เฮียแค่บอกว่ามีโอกาสได้ป้อนต้องป้อนไว้เพราะว่าเดี๋ยวสุทีอ่ะกลับบ้านโบแล้วเฮียไม่มีโอกาสได้ป้อนเขา
เอ้าทำไมอะ
ก็โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆไง
เอ้าเหรอ
ใช่โอกาสนี้ไม่ได้มีบ่อยๆอ่ะ
ช่องสองฮะ ไม่มีแล้วช่อง
จะทำจะทำจะทำหอยก็ไม่ได้บ่อยๆ ไปกันใหญ่แล้วโอเคทุกคนยังไงเราไปทำตามดูหอยอันเนี้ยไปหาซื้อได้ที่ตลาดธนบุรีเป็นหอยแครงอินโดนีเซียแล้วก็ทำน้ำยำแบบนี้ได้แ
อุ้ย
ถั่วต้ม
ล้วก็ช่วงทำตามเฮีย
ครับผม
ก็ไปซื้อตามได้ แล้วก็มาทำแบบนี้เลยนะฮะส่วนหอยเชลล์ก็มีขายตามที่ตลาดสดธนบุรีเหมือนกันโอเคทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม ครับผม
subscribe ครอบครัวเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้
ครอบครัวตัวบี
ครอบครัวตัวบี
ไปไปกันนะ
ขออนุญาต
ขออนุญาต
บาย
ลาไปก่อน
ลาไปก่อน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
บ๊ายบาย